สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะจ้า เอาไว้ใช้เลยค่ะ ค่ะ จ้าเวลาสีพูดสีแดงแล้วหนูก็เอาใส่เลยค่ะ
มาก ให้เขาคนละกี่อันเนี่ย
ไม่รู้ว่าย่าคนนี้นั่นเอาออกมา
ตอนนี้ก็ ทอดไก่ให้ พญาน้อยสองคน
ยาน้อย
ทำอะไรให้ค่อยก็ได้ขอให้เดี๋ยวขอให้
ใครจะกินกับข้าวกินนะ ใครไม่กินก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวป้าบ้านจะกินด้วยวันนี้
รสดี ยังคือแบ่งหัวแบ่งหางพร้อม
ว่าจะใส่หัวมันก่อน
ไข่แค่นี้แหละ ตอนหอมก็ยาวยิ่งกว่าอะไร
ตัดไหมถ้ามันยาวก็ตัดไหม
มันลงหม้อแล้วจะตัดได้ไงล่ะ โพดโพดตอนหอมตอนหมกย่าวนึงไหม
กินคือผักนี่
รถดีเราอยู่ไหน
นู่นตรงกระบอกของพลาสติกอ่ะตรงนู้น
เป็นหัวหลอนไปแล้ว แต่หัวหลอนน้องพลอย จะใส่แจ่วไหม อยากใส่อยู่แจ่ว
แล้วแต่เจ้าตำให้แล้ว
คอยว่า คอยโอ้ยจำแจ่วใส่แจ่วหัวโปกก่อนไหม
เอ็ดเจ้าหัวโปกพร้อม
ไม่ต้องใส่อะไรนะไข่เยอะ ชอบกินแบบเด็กๆถ้าคั่วไข่ก็ต้องกินแบบเด็กๆดมก่อน ความนัวมันต้องพิสูจน์ด้วยการดม ขอเกลือนิดหน่อย
พี่เกลือ
ไม่ใส่เยอะ
เกลือนี่มันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่
เค็มนะ
เค็มไหม
เค็ม
เกลือเนี่ยเค็มอยู่แล้ว
เค็ม
โอเคแล้วปล่อยมันติดก้นหม้อ นี่ก็ถือว่าใส่แจ่วก็แล้วกัน เพราะเขาปอกไม่ใช่เพราะมันเยอะแล้ว โอ้ย
หอมป้อมไม่มี
มันไม่น้องไม่ใส่ตำแจ่ว มันขยะ
หอมป้อมคืออะไรอ่ะ
หอมป้อมหอมนั่นแหละหอมชี
หอมป้อมก็คือหอมซี
หอมชีแหละ
อ้าวก็นึกว่าขยะอันนี้บอกขยะนะ
นั่นแหละ
แมน
นึกว่าอันนั้นเก้าอี้ไอ้นั่น
อันนั้นจาน
บอก น้ำมันหนึ่งล่างหม้อ
ได้แหละอาจารย์นั่นแหละ
ดีนะมันอุ่นนะเนี่ย
จ้า
ร้อนคนนี้ไม่ไหวแล้วทิ้งหม้อ พอให้มันพองเดี๋ยวเอาขากล้องมาใส่กัน สลับไปสลับมา
หอมไข่แล้วตอนนี้ หอมไข่แล้วพี่น้อง
คุณสุนีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไข่กำลังพอง
คุณสาวนีสวัสดีค่ะป้าไม่ขาย
ไข่กำลังพองนะคะทุกคน
ไปค่ะ
อาจจะไม่แดงเท่าไหร่นะคะ เราจะขูดดูก่อน
คุณสิริรัตน์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแอดมิน
เริ่มเป็นตอน
กิน
นี่แสดงว่าน้ำมันยังน้อยอยู่นะนี่
โอ้
ก็จะขูด
สงสัยไปกับ
ไข่
เปรี้ยวค่ะ
ใช้กินหมูกระทะกันเหรอ
ไปกินหมูกระทะกัน
เพราะเรากลัวมันติดก้นหม้อนะคะทุกคนจริงๆอะใส่พริกเป็นลูกก็ได้แต่ว่าพี่ย่าชีตำแล้ว ตอนนี้ก็พอแล้ว ตอนนี้ชิมได้หน่อยนึงแล้ว
ถ้าซิมเป็น
ชิมแบบง่ายๆนะคะทุกคน โอเค รสชาติเด็กๆใช้ได้ค่ะทุกคน
สวัสดี ต้มกดให้แล้วอ๋อ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแต่จะไม่กินเผ็ดใช่ไหมล่ะ จะไม่กินเผ็ดก็พอดีกับค่อยแหละ
เอาในช่างใหญ่เลยค่ะ ด้านหน้าบ่
จักได้บ่จักในสั่งใหญ่สั่งหน่อยได้
บ่
ณเวลานี้ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ขอถ้วย
ไฟ
ขอถ้วยจ้า
คุณย่าน้องอันเจ้าสวัสดีค่ะ
ถ้าอยากให้เนื้อไข่มันข้นกว่านี้เราก็ต้องให้มันสุกมากกว่านี้แต่ถ้าอยากแบบนิ่มๆหน่อยก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วก็สุกแล้ว
ประมาณนี้นะ
หอมจะเยอะกว่าไข่ ย่าชีเป็นคนจัดการ โอ้โห
ปวดโพ
ปิดดีด้วยเพิ่มด้วยบอกได้ยังไง
โอ้นี่นะคะสิ
คือเราเน้นผักหอมนะคะทุกคนเราเน้นหอมอันอื่นเราก็ไม่เน้นเราเน้นหอม
เน้นผักเยอะๆ
เน้นผักเยอะประหยัดไข่นะคะทุกคน รสชาติเด็กๆนี่รสชาตินี่แหละที่ลูกค่อย กินประจำ ชอบ โอเค ค่ะ นี่ก็
ช่างของนายใช่
กินกันยาวๆก็แล้วกัน
ข้างนายช่างใหญ่น่ะจะมีปลาร้าแต่ อัน
ป้าปลาร้าไม่มีนะแจ่วหัวโปกอ่ะ
ของคุณนายแปลงผักนี่คือไม่มี
แต่ถ้าแจ่วปลาร้าก็จะเป็นอีกแบบนึง
ปลาร้าแจ่วล้วนๆกับหอม
มันจะเหี่ยวหอม
จะหอมอีกแบบหนึ่ง มาแม่นายช่างใหญ่
มันมาแล้วบ่
มาแล้วเอ้า
อ้าวปิดไฟยังบ่ายนี่ อ๋อมันมืดเนี่ย
มาพอดีเลย
มาพอดีเลยมา
โอเคทุกคน เราจะปิดทีนี้ประมาณนี้ก่อนเรากินข้าวกันนะคะ
ครับเนาะ เนาะครับเนาะ
ได้อะไรมาเด้อนะให้ลูกชายเพิ่นน่ะ
แล้วบ่เนาะครับเนาะ
มีข่าวว่าจะหนาวอีกเหรอทำไมมันหนาวอีก
ใช่ มันกลับมาอีกแล้วรอบนึง
ฮะ ลมหนาว
เขาบอกว่าฝนจะตก
ไม่ใช่ฝนตกทั้งลมทั้งหนาว
มันเหมือนคือฝนละตกเหมือนนั้นนะเหมือนฝนจะตก แล้วก็มันก็หนาวมาเลย
เนี่ย
ขอบคุณนะคะสำหรับ
แม่
มันหนาว
เสื้อผ้า
แซ่บบ่
สวัสดีค่ะทุกคนว้ายแซ่บมาแล้วร่องคอยได้แกงนะก็รสชาติข่อยเนี่ยใครแซ่บบ่แซ่บข่อยแซ่บ
<laughs> บ่
ใช่ไหมเอาไป เทวดาหน่อย
กินข้าวกินนี่
ถ้าเขากินข้าวอยู่แล้วเขากินข้าวซะก่อน
มาพี่กินข้าวมา มันข้าวใหญ่มากเลย
เพิ่งเอาไปให้เมื่อกี้มานั่งกินข้าวพี่มามา
มามามา
มากินข้าวพี่
มากินข้าวกินข้าว ปีฟังไหนฟังซ้ายหรือฟังขวา
เด้เด้
เลือกเอาไอ้สดมา ไม่บอกยังกินข้าวอย่างเดียวเด้อ นั่งกินอย่างเดียว
ขัดผ้าขาว
ครับราคาเลยเด้อ
ขัดผ้าขาว
โอ้ยบอกว่า
ขัดผ้าขาว
บ่ให้บอกให้กินอย่างเดียวบอกคัดผ้าเขา
ขัดผ้าขาวนอนแล้วบัดนี้ FC
คัดผ้าเขาคอยแล้วเขาบอกว่าบ่ให้เว้าเด้อนั่งกินข้าวอย่างเดียว
ขัดผ้าขาวแล้วนะคะ ช่างใหญ่ของเราบ่ได้กินข้าวแต่เช้าพุ่นบ่นี่ กินอยู่บ่มื้อเช้ากินอยู่เนาะ
เอ้ยป้าอีไปก่อนนะเอาบอกเลย
กินอยู่เนาะ
ไม่ยัง
ขัดผ้าขาว
ต้องไปให้คัดผ้าเขาคัดผ้าโหลกเขาจะ นั่งคุยกับ FC ล่ะป้า
จบแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี